เช้าๆอย่างเงี้ยสาวๆทานอาหารเช้าวันนี้ยังจ๊ะ
แหมพี่คำรณพูดอย่างเงี้ยจะตั้งกองทุนอาหารเช้าให้พวกหนูเหรอคะ
โอเคแต่ว่าตอนนี้นะครับมีกองทุนที่มีบทบาทภาระหน้าที่สำคัญยิ่งกว่ากองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองเนี่ยเรามีไว้เพื่ออะไรครับท่านครับ
คือกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองนี่เรามีไว้เพื่อจัดสรรให้กับพรรคการเมืองต่างๆทำให้พรรคการเมืองเกิดความเข้มแข็งโดยในการดำเนินกิจการต่างๆของพรรคการเมือง ทั้งนี้เงินกองทุนนี้จะมีคณะกรรมการกองทุนเป็นผู้ควบคุมดูแลจัดสรรเงินในการใช้จ่ายเงินกองทุน นอกจากนี้แล้วยังตรวจสอบการใช้จ่ายเงิน ถ้าใช้ผิดประเภทหรือผิดวัตถุประสงค์ ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกยุบพรรคได้ค่ะ
หากพรรคการเมืองเข้มแข็งการเมืองก็จะเข้มแข็งตามไปด้วยจริงไหมจ๊ะ
จริงค่ะ